อยากให้ร่างกายคุณแข็งแรงคุณลองทำตามท่านี้ดูทุกวันครับท่าแรกนะครับผมให้คุณหาขวดน้ำหรือดัมเบลนะครับผมจากนั้นค่อยๆนะครับผมดันนะครับผมยกขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ปล่อย ทำ สิบถึงยี่สิบ ครั้งนะครับต่อมานะครับผมยกดัมเบลนะครับผมหรือขวดน้ำนะครับค่อยๆยกขึ้นมาแบบนี้ นะครับแล้วค่อยๆปล่อยลงทำ สิบถึงยี่สิบ ครั้งเช่นเดียวกันนะครับผมพอทำครบแล้วนะครับให้เราสลับกับอีกข้างหนึ่งนะครับต่อมานะครับใช้ดัมเบลนะครับผมยกแขนขึ้นมาขึ้น แล้วก็ลงมาอย่างนี้นะครับผมทำ สิบถึงยี่สิบ ครั้งเช่นเดียวกันนะครับต่อมานะครับถือดัมเบลนะครับจากนั้นค่อยๆ squat ลงมาข้างล่างอย่างนี้ นะครับแล้วก็ขึ้นทำ สิบถึงยี่สิบ ครั้งครับต่อมายกส้นเท้าขึ้นนะครับผมแล้วจากนั้นค่อยๆกดส้นเท้าลงมาข้างล่างให้ลึกๆค้างไว้ประมาณสักยี่สิบวินาทีนะครับผมแล้วจากนั้นค่อยๆยกขึ้นไปใหม่ นะครับผมทำซ้ำ สิบถึงยี่สิบ ครั้งนะครับต่อมานะครับถือดัมเบลนะครับจากนั้นถอยขา นะครับมาหนึ่งข้างแล้วก็ย่อปล่อยนะครับผมถอยขาย่อปล่อยทำสิบครั้งนะครับต่อมานะครับถือดัมเบลนะครับผมยกขานะครับข้างหนึ่งขึ้นแล้วก็ตีเข่าขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ปล่อย นะครับผมยกขาวางตีเข่าขึ้นแล้วก็ปล่อยทำสิบครั้งนะครับ